เป็นเป็นไงบ้างครับผลบอลเมื่อคืนโดนตีเสมอแมนยูหนึ่งหนึ่ง
เสมอ
โรนัลโดอ่ะโรนัลโดยิงไม่ได้เลยโรนัลโดอ่ะ
วินโดว์ขี้เกียจยิง
โรนัลโดขี้เกียจยิงโอ้ยก็โดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งเลยเออ โอ้ แล้วเป็นไงโดนตีเสมอ <laughs> แล้วน้องเค้กเชียร์ทีมอะไรแน่ตอนเนี้ย ฮะ เชียร์ใคร เชียร์ใคร
วินโดว์
โรนัลโดแมนยูนะ
ใช่
อ้าวอย่างเงี้ยตกกันข้างกับพ่อเด็ก อืมอย่างงี้ต้องถ้าวันแดงเดือดก็ต้องอันนี้กันหน่อย ทีมทีมคณะทีมใครอ่อนดอยนะเมื่อคืนน่ะ
พ่อเตะไม่เข้าสามเตะไม่เข้าสามลูก
ขายทีมพ่อไม่ได้แข่ง ทีมแมนยูมั้งอ่อนดอยอ่ะ
พ่อเอเตะไม่เข้าเตะแรงน้อยอ่ะทีมพ่ออ่ะ
เอาแล้วยิงไม่เข้านี่ถ้ายิงเข้าน้องเค้กแพ้ไปแล้วทีมน้องเค้กอ่ะทีมโรนัลโดอ่ะมันแพ้ไปแล้ว
เมื่อคืนบอกว่าต้องไม่เข้าเนี่ยมันก็ไม่ต้องมันก็ไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะ
ใช่
อ๋อยิงไม่เข้าแต่ก็ตีเสมอได้ไง โอ้ทีมอะไรอ่อนดอยเนาะ
ทีมพ่อนั่นแหละ
<laughs> สรุปว่าน้องเค้กเชียร์โรนัลโดใช่ไหม
ใช่
อ้าวนี่ก็เป็นแมนยูตรงข้ามพ่อเลย ฮะไม่เชียร์ลิเวอร์พูลอ่ะ
ไม่
ไม่อะทำไมอะ ฮะ ชอบโรนัลโดอ่ะ ใช่ไหม ชอบโรนัลโดอ่ะ อืม อืม ทีมไทยอ่อนดอย
พ่อเอก
ใครโดนตีเสมอ หนึ่ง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